นะ แต่ยังไม่สวยนะแต่รับรองอยู่แน่นอนครับแน่น แน่นตึกเลยนะครับแน่นตึกเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับ ช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ตามหัวชื่อคลิปเลยนะครับ กะลา บอนไซมะพร้าวนะครับใกล้หลุดนี้จะทำยังไงดีนะครับ นะตอนนี้ ตัวนี้ใกล้หลุดแล้วนะครับ ใกล้หลุดแล้วนะครับก็ เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับเนี่ย จะหลุดแล้วนะติดอยู่นิดเดียว นะครับก็เลย คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีเนาะก็ เสียดายเนาะเสียดายนะครับไม่อยากให้มันหลุดไปนะครับ อยากจะเก็บไว้นะครับเวลาทาแลกเกอร์ทา เงาๆให้มันสวยๆนะให้มันติดไว้นะครับถ้ามันต้นเพียวๆมันก็จะดูมันยังไงไม่รู้เนาะ ก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงเนี่ยก็ คิดว่าผมจะลองใช้นี่นะกาวร้อนนะครับกาวร้อนนะครับ ช่วยติดก่อนนะครับแต่ว่าถ้ากาวร้อนอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าคงไม่อยู่แน่นะครับ คงไม่อยู่แน่เดี๋ยวผมอาจจะ ต้องใช้ตัวช่วยนะครับนะ ก็น่าจะเป็น ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าว เป็นมะพร้าวสับแห้งๆแห้งๆหน่อยนะครับแล้วเราจะยัดเข้าไปตามซอกนี้นะครับเพื่อ ให้มันช่วยประคองกะลากับตัวลำต้นเนี่ยให้มันอยู่ด้วยกันเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะ คลีนนิ่งตรงนี้หน่อยนะครับทำความสะอาดพื้นผิวนะครับขูดมันออกนะครับ ขูดมันออกนะ ก็ บอนไซต้นนี้นะครับนะก็เป็นมะพร้าวแบบมะพร้าวน้ำหอมนะแล้วก็อายุของเขานี่ก็ ตอนนี้ก็ เกือบปีแล้วนะครับนะเกือบปีแล้วนะ มันก็ ถ้ากะลาหลุดนะ ผมว่ามันไม่ตายแล้วแหละนะน่าจะรอดแล้วนะครับแต่ก็ด้วยความเสียดายเนาะนะบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ที่เราจะหยอดกาวร้อนเนาะ ผมก็จะใช้เดี๋ยวผมจะหนุนกะลานะครับ ขึ้นมาสักหน่อยนะ ให้มันเป็นแบบ อยู่สูงๆแบบนี้นะ เนาะ เพื่อนดูใกล้ๆนะมันอยู่ลักษณะนี้นะครับ เราก็เอา ขุยมะพร้าว ยัดลงไปนะ ยัดลงไป ยัดลงไปก่อนนะครับสวยไม่สวยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา ให้กาวมันจับตัวก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราก็มาตกแต่งทีหลังได้นะครับไม่เป็นไร ก็ยัดลงไป ให้แน่นนิดนึงนะครับ เยอะนิดนึง ยัดลงไปเนี่ยตามซอกนี้นะครับเนี่ยยัดเข้าไป ซอกที่มันใกล้จะหลุด ก็เดี๋ยวจะลอง หยอด นะ รอบแรกดูก่อนนะครับว่ามันอยู่ไหมนะเดี๋ยวถ้าไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยว ค่อยหาอีกวิธีหนึ่งเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเอาไฟโรย ซอกข้างบนหน่อยนะครับ ตรงนี้หน่อย เล็ก เดี๋ยวหยอดไปแล้วก็เดี๋ยวเรา ค่อยเอาหยอดไปอีกทีก็ได้เอา ไอตัว ขุยมะพร้าวหยอดเข้าไปอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคเดี๋ยวผมใช้กาวร้อนหยอดลงไปเลย ก็ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังอย่าให้มัน โดนรากโดนอะไรนะ แล้วก็ควันขึ้นเลย นะครับ มันก็จะมีกลิ่นหน่อยเนาะเพื่อนๆนะครับ กลิ่นเพราะมันเป็นกาวร้อน นะครับ โดนมือนี่ก็ ร้อนนะครับพอง ทางนี้ยังไม่โดนนะครับเนี่ยด้านนี้ไม่โดนเดี๋ยวหยอดทางนี้ทีนึง เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่ก็ทิ้งไว้สัก 15 นาทีนะครับให้กาวร้อนเขาแห้งดีก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยมาตกแต่งอีกทีหนึ่ง โอเคครับโอเคครับก็ตอนนี้ก็ประมาณ ทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็กะลาเขากับลำต้นเนี่ย กับตรงที่เราหยอดไว้นะครับก็ แน่นแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเอาที่เราลองออกนะครับเนี่ยก็ แน่นแล้วฮะไม่โยกแล้วนะครับตรงนี้ก็เอาออกได้เลย ออกได้เลยนะครับ นะ ก็ แน่นนะครับแน่นดีทีนี้เนี่ยนะตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่มันเป็นขุยมะพร้าวเนี่ยเราก็ตกแต่งดูแล้วกันนะครับ แต่งดู ให้มันเรียบ ตัดส่วนเกินออก ถ้าใครมี ฝีมือนะศิลปะหน่อยนะครับก็ ทำให้มันเนียนๆนะครับทำให้เหมือนกับ ลำต้นของมะพร้าวเลยเนาะ ก็ขัดๆใช้กระดาษทรายขัดๆหน่อยน่าจะสวยงามนะครับ อันนี้ก็ ทำให้เพื่อนๆดูอาจจะไม่สวยนั่นนะครับเป็นแนวทาง นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหา กะลาหลุดนะครับ กะลาหลุด เสียดายกะลานะฮะ ถ้าดูแต่ รากอย่างเดียวมันก็ไม่สวยเนาะถ้าไม่มีกะลาเนาะ นี่ก็ทำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆชม เพื่อ ของเพื่อนๆหลุดเหมือนของผมนะ ก็โอเคครับแต่งให้เพื่อนๆดูประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณนี้ นะอาจจะยังไม่สวยนะอาจจะยังไม่สวย นะ แต่ยังไม่สวยนะแต่รับรองอยู่แน่นอนครับแน่น แน่นตึกเลยนะครับแน่นตึกเลย โอเคนะครับก็ ประมาณนี้ครับก็คลิปนี้นะครับ เมื่อกะลาหลุดจะทำยังไงนะครับก็ผมมา เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับทำเพื่อเพื่อนๆรับชมนะครับสำหรับท่าน ที่กำลังทำบอนไซมะพร้าวและประสบปัญหาเรื่องของกะลาหลุดเนาะ ก็ ถ้าคลิปนี้ดี มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ